สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ช่อง Money Gold Tarot นะคะ วันนี้เรามาเช็คพลังงานหน้าไพ่ใครคนนั้นของคุณกันเนาะ คนที่อยู่ในใจของคุณ คนที่คุณรัก คนที่คุณคิดถึงตอนนี้ ความรู้สึกเขาตอนนี้ที่มีให้กับคุณเป็นยังไง นึกถึงหน้าใครคนนั้นของคุณเอาไว้นะคะ ถ้าดูแล้วมันไม่ใช่เลื่อนผ่านได้เลยนะ พลังงานนี้คลิปนี้อาจจะไม่ใช่คลิปของคุณ หรือพลังงานคุณและเขาอาจจะสลับกันได้นะคะ ช่วยเช็คพลังงานด้วยนะ พลังงานที่เขามีกับคุณในวันนี้ ความรู้สึกที่เขามีให้กับคุณวันนี้แน่นอนค่ะ คุณยังเป็นคนที่ความรู้สึกนั้นไม่ได้ลดลง ถึงแม้ว่าพวกคุณจะจบกันไปแล้ว ปล่อยมือกันไปแล้วก็ตาม อะไรก็ตามที่คุณเคยเรียกร้องก่อนหน้านั้น คุณเคยร้องขอเรียกร้องก่อนหน้านั้น ที่ได้ปล่อยกันไปเป็นอิสระ ที่ได้หลุดปล่อยมือจากกันไปอ่ะ ที่เขายังไม่เคยจะให้ในสิ่งที่คุณร้องขอ วันนี้เขาอยากกลับมาเริ่มต้นใหม่นะคะ เขาอยากกลับมาเริ่มต้นใหม่กับคุณ แล้วเขารู้สึกว่าการปล่อยมือกันไปครั้งเนี้ย ทุกอย่างมันก็เปลี่ยนไป ทุกอย่างมันก็รู้สึกว่าพยายามที่จะไปหาสิ่งใหม่ๆ โอกาสใหม่ๆ การจบกันไปครั้งนี้คิดว่าทุกอย่างมันจะโอเค แต่ที่ไหนได้มันก็ยังมีความรู้สึกยังรักกันอยู่ มันเป็นความรู้สึกที่ความรู้สึกตอนนั้นนะ การที่จบกันไปหันหลังกันไป แต่จริงๆแล้วเขาอยากบอกว่าความรู้สึกของเขายังไม่ได้ยอมแพ้กับความรักครั้งนี้ ใจเขายังดื้อดึงอยู่ว่าที่ยังรอคอยให้ความรักครั้งนี้กลับมาหากันอีกครั้งหนึ่ง คุณยังยังอยู่ในหัวเขาค่ะ เขายังคิดเรื่องของคุณยุ่งเหยิงวุ่นวายเต็มไปหมดอยู่ในหัวเขา เพราะฉะนั้นการห่างกันครั้งนี้คนคนนี้ยังรักคุณอยู่ การจบกันไปครั้งนี้เป็นการจบที่เขายังไม่ไม่ไม่ได้คิดว่าจะยอมแพ้ ใจของเขายังดื้อดึงอยู่นะคะ ยังรอคอยวันเวลาที่จะกลับมารักกันอีกครั้งหนึ่ง คิดถึงคุณค่ะ ดูสิ ในหัวนี่คือวุ่นวาย ยุ่งเหยิงไปหมดอะ คิดเรื่องของคุณ ถึงแม้ว่าเขาจะมีลุคมีท่าทีที่ดูเหมือนนิ่งยังไงก็ตาม หรือคุณอาจจะมองว่าทุกอย่างมันได้ห่างกันไปแล้ว มันได้จบกันไปแล้ว ปล่อยกันเป็นอิสระไปแล้วก็ตาม พอได้ปล่อยกันไปจริงๆแล้วความรู้สึกมันยังรักอยู่อ่ะ มันไม่ได้ปล่อยกันไปอ่ะ มันยังเฝ้ารอคอยกันอยู่อะค่ะ ดูซิว่าความรู้สึกของเขาที่มีกับคุณเป็นยังไง เขายังมีความหวังค่ะ เขาไม่ได้คิดว่าความรักครั้งนี้มันจะจบไปเลยนะ เขายังมีแรงปรารถนาในตัวคุณมากๆ ยังรักคุณมากๆค่ะ ใครคนนั้นของคุณนะ ตอนนี้นะ ยังรักและยังปรารถนาในตัวคุณมากๆ คุณน่าจะเป็นคนที่มีเสน่ห์ในตัวเองนะคะ เขามีความรู้สึกว่าคุณน่ะ เป็นอะไรที่เขาหลงไหล ในความดี ในความอ่อนโยน ในความใจดีของคุณ เขาไม่เคยเอาคุณออกจากหัวเขาได้เลย เอาจริงๆ ด้วยความดีของคุณ ด้วย ด้วยความใจดีของคุณ ด้วยความ ตอนที่คุณอยู่ด้วยกันกับเขา คุณอาจจะเป็นคนที่อ่อนโยน เป็นคนที่ห่วงใยใส่ใจเขามากๆ พอได้ห่างกันครั้งนี้มันทำให้เขาได้รู้ว่ามันไม่มีใครที่จะดีไปกว่าคุณแล้ว เครียดค่ะ ดูหน้าเขาสิ มีความสุขที่ไหนอ่ะ ในวันที่ไม่มีคุณน่ะ อยากพูดคุยกับคุณมากๆค่ะ อยากหาข้อตกลงด้วยกัน การที่เขามองว่า การที่ปล่อยคุณเพื่อไปเป็นอิสระ เขาคิดว่าทุกอย่างมันจะโอเคในชีวิตเขา มันคงจะ อืม คงมีความสุขอะ การใช้ชีวิตโสด แต่จริงๆแล้วพอไปอยู่ คนเดียวจริงๆแล้วมันไม่ใช่ การมีคุณน่ะมันดีกว่า เขารู้สึกว่าเคยรู้สึกยังไงก็ยังรู้สึกอย่างนั้น เขารู้สึกอึดอัดใจค่ะ ความรู้สึกเขาที่มีให้กับคุณมันยังเหมือนเดิม ตอนนี้ถ้าบล็อกกันไปเขารู้สึกว่าโอ้โห อึดอัดใจค่ะ การจบครั้งนี้เขา เขาไม่อยากจบจริงๆอ่ะ เขายังอยากจะกลับมาเริ่มต้นใหม่กับคุณอยู่ อยากติดต่อสื่อสาร อยาก อ่า ทำทุกวิธีการค่ะ ที่อยากจะกลับมาเริ่มต้นใหม่กับคุณบางพลังงานนี้ไปขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์เลยนะ การจบกันครั้งนี้ การห่างกันครั้งนี้ เขาได้ไปอยู่คนเดียวค่ะ ได้ไปอยู่เงียบๆในโลกของเขา มันก็ทำให้เขาได้รู้ พิจารณา ใคร่ครวญสิ่งต่างๆที่ผ่านมาระหว่างคุณกับเขา นะคะ เขาค่อนข้างที่จะ บางพลังงานนี่เขาสืบส่องคุณหนักมากเลยนะ ในความนิ่งเงียบของคุณน่ะ ว่ายังไงบ้าง แต่รู้แต่ว่าเขา การเงียบท่าทีของเขา เหมือนเขาไม่ได้รู้สึกอะไร แต่จริงๆแล้วเขาคิดถึงคุณหนักมาก อารมณ์เขาดิ่งดาวมาก แต่เขาทำอะไรไม่ได้ตอนนี้ถ้าคุณบล็อกเขานะคะ เขาก็ทำอะไรไม่ได้ แต่เชื่อว่าเขาสืบส่องคุณนะ หาวิธีการสืบส่องคุณ คิดถึงคุณค่ะ บอกได้เลยว่าคนคนนี้คิดถึงคุณไม่เคยปล่อยวาง ความรู้สึกนี้ไปจากคุณ เขาอยากเคลียร์กับคุณมากค่ะ รู้สึกว่าอะไรก็น่าเบื่อไปหมดเลยอะชีวิตเขาตอนนี้เขาไม่อยากจะพูดไม่อยากคุยกับใคร เป็นฟีลอารมณ์ที่เขาไม่สามารถปล่อยวางความรู้สึกนี้ไปจากคุณได้เลย ใครคนนี้นะหน้าตาไม่ ไม่ ไม่โอเคเลยอะไม่รับญาติใดๆเลยอะ ไม่อยากพูดคุยอะไรกับใคร เขารู้สึกว่าในใจของเขามีแต่คุณนะคะ ตอนนี้นะ คนคนนี้แต่ต้องยอมรับว่าเขาลุคของเขาค่อนข้างที่จะนิ่งแล้วก็มีอีโก้มากๆ แต่บอกได้เลยว่า คนคนนี้ ถึงแม้จะวางตัววางมาดวางฟอร์มมีอีโก้ยังไงก็ตามบอกได้เลยว่าคิดถึงคุณค่ะ แล้วก็ อยากจะให้ความสัมพันธ์ครั้งนี้มันสำเร็จไปด้วยกัน คุณคือรอยยิ้ม คุณคือทุกอย่างในชีวิตของของเขา คุณคือแสงสว่าง คือคุณคือเสียงหัวเราะ มันดีต่อใจอะสำหรับการที่มีคุณนะคะ พลังงานหน้าไพ่เขาอยากติดต่อสื่อสารหาคุณหนักมาก ถ้าคุณบล็อกเขานะ เขาอยากเริ่มต้นใหม่กับคุณค่ะ ใครคนนี้อยากเริ่มต้นใหม่กับคุณ เขาจะมาจริงจังกับคุณนะ เขาจะทำทุกอย่างให้มันดีที่สุด ถึงแม้ว่าตอนเนี้ยเขาจะยังไม่ได้ทำอะไร แต่มันเป็นอะไรที่เขาไม่เคยปล่อยวางไปจากคุณ ตอนนี้เขารู้สึกว่ามืดแปดด้านเลยนะคะ เขาอยากถ้าคุณบล็อกเขาอยากให้คุณปลดบล็อกเขานะ เขาอยากให้หาทางออกไปด้วยกัน ตอนนี้ปล่อยกันเป็นอิสระแล้วมีระยะห่างจากกัน เขายังเฝ้ารอคอยที่จะกลับมาคืนดีกับคุณนะคะ เนี่ยคุณน่าจะบล็อกเขาจริงๆด้วย เหมือนเขาไม่อยากให้คุณนิ่งและเมินเฉยกับเขาแบบนี้ นะคะ เขาเห็นการนิ่งการเฉยของคุณการปฏิเสธของคุณมันทำให้เขารู้สึกว่า คุณจบกับเขาแล้วจริงๆใช่ไหม มันเป็นอะไรที่เขารู้สึกว่าเขาเสียใจล่ะ เขาเสียดายอะ เขาไม่อยากเสียสิ่งดีๆในชีวิตของเขาไป ก่อนหน้านั้นเขาอาจจะมีตาหามีแววไม่อะเนาะ อาจจะรู้สึกรักสนุกอ่า อิสระเกินไป อาจจะไม่ได้ มองเห็นคุณค่าในตัวคุณเกิน เท่าไหร่ แต่พอได้ห่างกันไปแล้วมันก็ทำให้ได้เห็นความดีของคุณ ความรักของคุณมันชัดเจนขึ้นในการที่พวกคุณนิ่งและห่างเงียบกันไป คนคนนี้เสียดายคุณหนักมากเลยนะคะ ใครคนนี้นะ เสียดายค่ะ ถ้าเขาทำอะไรผิดเขาเสียใจ เขาอยากจะเป็นครอบครัวกับคนคุณอยากมั่นคงกับคุณอยาก ใช้ชีวิตร่วมกับคุณน่ะ อืม อยากเอาเงินมาให้คุณ อยากมาง้อคุณ อยาก มันเป็นอะไรที่อยากจริงจังกับคุณแล้ว ตอนนั้นเขาอาจจะมีตัวเลือกทางเลือกเป็นคนที่เจ้าเสน่ห์เป็นอะไรก็ตามที่ผ่านมา แต่วันนี้เขามั่นใจแล้วว่าเป็นคุณ ไม่ ไม่ใช่เรื่องเล่นๆแล้วค่ะ ไม่ใช่เรื่องสนุกละ คุณนี่คือเป็นอะไรที่เขาต้องจริงจังนะคะ เพราะว่าเชื่อว่าเขาน่าจะไปผ่าน อ่า อะไรมาเยอะแยะในชีวิตเขา ไม่ว่าคนที่เข้า เข้ามาในชีวิตเขา หรือเขาได้ไปเจออะไร ประสบการณ์อะไรในการดำเนินชีวิตของเขา มันก็ทำให้เขาได้ย้อนนึกถึงวันเวลาที่ได้อยู่กับคุณ มันดีกว่าในวันที่เขาอยู่คนเดียว คิดว่าการอิสระนั้น การ อ่า ใช้ชีวิตอิสระมันดีต่อใจ มันทำให้ชีวิตเขา เขา เขาคิดว่ามันจะต้องดีอ่ะ การได้ไปโปรยเสน่ห์ การใช้ชีวิตที่เป็นอิสระไม่มีใครมาผูกมัด แต่พอได้ไปใช้จริงๆแล้ว มันไม่เป็นดังที่เขาคิดนะคะ เพราะว่าเขาอาจจะเคยได้รับการเติมเต็มจากคุณจนเขารู้สึกคุ้นชิน แต่วันหนึ่งพอเขาได้ไปอยู่กับตัวเอง เขารู้ว่าคุณคือสิ่งที่มีค่า นั่นคือความรู้สึกของเขานะคะ ไม่ทราบว่าตรงกับของท่านใดไหม ยังไงก็ช่วยฝากกดติดตาม เป็นกำลังใจเป็นค่าครูให้กับช่อง Money Grow Tarot ด้วยนะคะ อ่านทุกคอมเมนต์ค่ะ